สวัสดียามแลงค่ะเพื่อนๆยามเย็น บรรยากาศ ตะวันจะลับฟ้านะคะ สวยงาม แป๋วก็ได้ออกมารดน้ำข่าตะไคร้นะคะที่ปลูกไว้เนาะแล้วก็ต้นกระเจี๊ยบ กำลังจะงามแต่ทีนี้แมลงก็เยอะเยอะ นี่ค่ะกำลังงาม ปลูกไว้ ข่ากระตะไคร้นะปลูกเป็นแนวตรงนี้นะคะ แล้วก็ ว่าจะเอามะละกอมาลงแต่ยังไม่มีพันธุ์ค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องหาพันธุ์มาลงตรงนี้แหละ เนี่ยกำลัง แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดต ป่ามันด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นก่อนโอเคค่ะตอนนี้ก็คือป่ามันนะคะที่ปลูกไว้เนาะ ก็ได้วันนี้วันปลูกวันที่18ก็วันนี้ก็วันที่1แล้วก็ได้หลายวันแต่เติบเนาะ โอเคค่ะนี่ค่ะก็เริ่มเกิดแล้วนะคะบางแถวก็ มีแบบแห้งบ้างเพราะว่าดินก็แห้งเนาะ นี่ ก็ประมาณนี้เลยแต่หญ้าก็เริ่มขึ้นค่ะ หญ้าก็เริ่มขึ้นหญ้าก็เริ่มงามมันก็เริ่มจะงาม <laughs> แล้วทีนี้ <laughs> พ่อใหญ่กลับมานะก็คืองานเข้าค่ะก็คือ จะมาจัดการเลย เรื่องหญ้าแกบอกอยู่ว่าเดี๋ยวไอ้ฉันไปจัดการเรื่องหญ้าแล้วทีนี้นะคะ ไอ้มันเนี้ยแป๋วไม่ได้ปลูกวันเดียวเสร็จนะปลูกตั้ง 2-3 วันนะคะ เพราะว่า รอพันธุ์มันด้วยเพราะว่าต้องแช่แล้วก็ต้องรอให้เขามี รากด้วย มีหน่อด้วยอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้ก็เลยได้ปลูกประมาณ2วันหรือ3วันนี้แหละ ถึงเสร็จ เพราะตอนมาเสียบมันตอนเช้าเช้าเนาะ อุ้ยตะวันจะลับฟ้าค่ะสวยงามมากเลย โอเค นี่คือป่ามันเนาะ บางแถวก็ เริ่มที่จะขึ้นเต็มหมดละแต่บางแถวก็คงจะได้มาแบบว่า ต้องเตรียมพันธุ์มันไว้เพื่อจะมาซ่อมแซมนะเพราะว่ามันไม่เกิดเนาะ นี่เห็นไหมคะ นี่ โอเค ถั่วเหมือนกันค่ะถั่วดินที่แป๋วปลูกไว้มีบาง แป๋วก็ได้ปลูกถั่วดินแล้วก็ข้าวโพดไว้แล้วทีนี้ มันมีถั่วดินที่ไอ้ถั่วพันลายเสือ ที่แป๋วแช่น้ำแล้วก็มันก็เริ่มเกิดหน่อมีหน่อมันขึ้นเร็วมากเลยอันนี้ยังไม่ขึ้นเลยค่ะอันนี้ถั่วแดงเนาะ มันก็เริ่มที่จะขึ้นมานี่เห็นไหม เห็นไหมคะมันก็เริ่มแทงขึ้นแล้ว แล้วทีนี้นี่เห็นไหมเริ่มแทงขึ้นแต่ นี่ค่ะอันนี้พันลายเสือที่แบบว่าแป๋วแช่น้ำแล้วก็ เอามาปลูกอ่ะ มันขึ้นเร็วมากเลยดู สวย สวยมากเลย สวยงาม นี่ค่ะ ก็ได้แค่นี้อ่ะ เพราะว่าสั่งมา ไม่ได้แน่ใจว่ามันจะมีกี่เมล็ดไง แล้วทีนี้ตาก็เลยบอกว่าให้ใส่ขุมละ2เม็ด อ่ะ โอเค ก็ได้ ยังไม่เต็มแถวเลยอ่ะ ได้แค่นี้ <laughs> แล้วทีนี้ที่เหลือก็คือปลูกข้าวโพดค่ะ ไม่ขึ้นเลยข้าวโพด เพราะอะไร เพราะว่าข้าวโพดแป๋วซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วเอามาปลูก นึกว่ามันจะขึ้น เอาไม่ขึ้น ก็เลยได้สั่งใหม่ ตอนนี้กำลังสั่งใหม่อยู่ ก็คงจะเอามาปลูก แล้วก็คงจะรดน้ำแบบสุดยอดจริงๆ ถึงจะได้กินเนาะ อ่ะ ทำไปนั่นแหละ นี่ค่ะ อันนี้เนี่ยภูมิใจมากเลย เพราะมันขึ้นสวยงามมากเลย ขึ้นไม่ได้เต็มแถวด้วย <laughs> แถวเดียวก็ยังไม่เต็ม อันสุดท้ายก็คือแป๋วปลูกไอ้แตงไว้ นี่ ที่แรกตรงนี้นึกว่ามันไม่เกิด มันเกิด แล้วทีนี้แป๋วก็ปลูกตรงนั้นอีก2เม็ด นี่มันกำลังจะเกิด กำลังจะขึ้น โอเคค่ะ ที่ภูมิใจก็คือแถวนี้เลย <laughs> แถวนี้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูผลผลิต <laughs> โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ ตะวันจะลับฟ้าแล้ว เข้าไปคงจะไปครัวกับไอ้เจ้าไอ้แม่ลูกอ่อน ไอ้เจ้าไลเวอร์ โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ บาย